ตัวตนที่แท้จริงของทุกคนมันไม่ใช่ภาพที่คุณเห็นผมและผมเห็นคุณอยู่ตรงนี้หรอก
ฆาตกรที่ฆ่าเฟฟ้าก็คือพีรวัตรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือฮาเดส
เพื่อให้เราจับคนร้ายได้พวกเราต้องร่วมมือกัน
ผ่าตัดอีก3 ครั้งคุณก็จะเหมือนพากรแล้ว
ผมแม่งเหมือนตัวเองแม่งตายไปแล้วอ่ะเหมือนคนที่ตายแม่งไม่ใช่ก่อนแม่งคือตัวผมเองอ่ะ
ถ้าเราคุมไซเบอร์ได้มันก็เหมือนกับคุมคนทั้งโลกได้
ต่อให้มึงเอาไปแจ้งตำรวจพวกมันก็หาทางฆ่ามึงอยู่ดีให้มึงพยายามจะพูดความจริงมันก็จะปิดปากมึง
สารวัตรภากรเนี่ย ไม่อยากให้เขาหายไป
คดีกองทุนลับเมื่อ13 ปีก่อนคนที่เกี่ยวข้องต่างก็ตายไปทีละคนทีละคน
มึงฆ่าทุกคนมึงไม่ได้ฆาตกร
มึงคิดว่ากูไม่กล้าจับมึงเหรอ
ไม่ว่าคุณจะเป็นภากรพีรวัตรคุณก็เอาชนะผมไม่ได้อยู่ดี